อย่าซื้อประกัน ถ้าคุณยังไม่รู้ สาม ข้อนี้ หลายๆคนเนี่ยพลาดมาแล้วนะคะกับการซื้อประกันแล้วไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้ มาตอบคำถาม สาม ข้อนี้ก่อนเลยค่ะ ก่อนที่คุณจะเลือกซื้อประกัน ข้อแรกเลยเนี่ย ถามตัวคุณเองก่อนเลยว่า คุณจะซื้อประกันเพื่ออะไร มันก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ ที่ว่าจะซื้อเพื่อเป็นความคุ้มครอง เพื่อว่าอาจเป็นมรดกให้คนที่อยู่ข้างหลัง หรือว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะไม่เป็นภาระในอนาคตของครอบครัวเรา หรือว่าของคนที่เป็นที่รักของเราอะนะคะ เวลาที่เราเป็นอะไรไปแล้วอะค่ะ แต่หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้นะคะ เหมือนคำของ Warren Buffett ที่กล่าวไว้ว่า It's not about how much life insurance you need, but how much your family need if you aren't here นั่นก็หมายความว่าคุณน่ะไม่รู้หรอกค่ะ วงเงินหรือทุนประกันที่คุณอยากจะได้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ แต่คนที่จะรู้อย่างชัดเจนเลยก็คือครอบครัวของคุณค่ะ หรือว่าคนที่คุณรัก ยามที่คุณเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เขานั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่รู้อย่างชัดเจนเลยว่าประกันชีวิตของคุณเนี่ยมันมีค่าแค่ไหน ก็คือถ้าคุณเนี่ยต้องการซื้อเพื่อความคุ้มครองในอนาคตเนี่ย เผื่อหลังจากที่สมมติเราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย คนรุ่นหลัง คนที่อยู่ต่อจากเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ลำบาก ตรงนี้อ่ะก็จะเลือกเป็นตัวตลอดชีพ แต่ถ้าคุณนั้นต้องการซื้อประกันเพื่ออ่ะเหมือนเอาไว้เป็นการออมเงินของตัวเองในอนาคต หรือว่าถือว่าเป็นเรื่องของการลงทุน ตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือก็จะต้องไปเลือกเป็นแบบแบบประกันที่เป็นสะสมทรัพย์นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะคะว่าประกันชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้มีการพ่วงประกันสุขภาพมาให้นะคะ ถ้าคุณกังวลเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะต้องมีการซื้อสัญญาเพิ่มเติมที่เป็นในเรื่องของสุขภาพหรือว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุด้วย อันเนี้ยก็เลยจะเป็นข้อแรกที่คุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าคุณจะซื้อประกันเพื่ออะไร ต่อมาข้อที่สองที่จะต้องรู้ก็คือคุณจ่ายเบี้ยไหวแค่ไหน เพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้จ่ายเบี้ยแค่ครั้งเดียวนะคะ มันจะเป็นการจ่ายที่ระยะยาว แล้วถ้าสมมุติว่าคุณมีการซื้อตอนเนี้ย แต่ในอนาคตคุณจ่ายไม่ไหว แล้วคุณขาดจ่ายตรงนั้นจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ความคุ้มครองเหมือนอย่างที่เราต้องการเอาไว้ค่ะ และอย่างที่สามเราจะซื้อมาเพื่อลดหย่อนภาษีหรือเปล่า อันเนี้ยก็ต้องดูตรงนี้นิดนึงเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเงินเบี้ยประกันทั้งหมดที่เราจ่าย มันจะสามารถเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ มันจะเอาไปใช้ได้แค่แบบประกันที่มันเป็นประกันชีวิต แล้วก็ประกันสุขภาพ พ่อแม่หรือว่าของคู่สมรสในกรณีที่คู่สมรสเนี่ยไม่มีเงินได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คุณจะต้องมีการพิจารณาก่อนเนาะว่าก่อนที่จะซื้อประกันเนี่ยคุณจะต้องมีการคำนวณก่อน เพราะการลดหย่อนภาษีมันก็ไม่ได้ลดได้เต็มๆ แล้วมันก็จะมี limit ของเขาอีกที่ว่าเราจะสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่คะ อันนี้ทั้งหมดก็จะเป็น สาม ข้อที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะเลือกซื้อประกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด่วนๆ แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกับครูแนนนี่ ครูที่จะมาสอนให้คุณรู้ทันประกันและกฎหมายในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ